โหไอ้นี่มาเคมเต็มแล้วพี่ MN อะ SLR
กูลงเซตเต็มสกาไนท์มาอีกเอ้ยเซตเต็มฮันนี่มาอีกสัตว์ โอ้พีดีเข้าได้ปะเนี่ยต้องฉีกมาทางบ้านแดงว่ะ
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
ฉีกมาทางบ้านแดงแล้วไหลทางนี้ดีกว่าใครเกิด ว่าชัวร์กว่า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันโบกกันอยู่พี่ไปกันได้เลยดินแดงอะมันโบกกันอยู่ข้างหน้า
มันมีไอ้เฮียโบวิ่งเข้าไปอีกแต่ไม่เอาปืนสามลูก
พี่มาดิ
โอ้ยเดียกัน20อันอะ
มันดักต่อตั้ง2-3ตัวเลยวะพี่หนุ่ม วิ่งเข้าแล้ว
เข้าสองชั้นไม่รอ
ผมอยู่พีดีเนี่ย
ตรงหอตรงใต้พีดีเข้าโอมน่าเจอ เข้าไปชิดแล้วนะตัวหนึ่งทางบ้านตัวทีมี
โอเคโอเคเห็นละ
โอกตายป่ะ
มันเข้าในตัวทีละ
ไม่
เอาพี่ดิดเหรอ
บอด
อ๋อดิสหนีเฉย
User joined your channel.
แต่อก
เต็ม
ใต้พีดีตายหนึ่ง
48กูแบกมาไอ้นี่อีก
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ตัวทีหลายตัวตัวทีหลายตัว
ทั้ง RPG ทั้งไอตัวนั้นเอาทีหมดแล้ว SLR ไม่มาเค
บนตัวทีมีบนตัวทีมีกันแล้วข้างล่างมี
ตายหนึ่ง บนตัวทีเหรอ
อ๋อรถปั๊มมีรถปั๊มมีระวังเยอะมาก
จะเข้าพีดีตัวนึง
พี่เห็นปะหลังอันเนี้ย
เข้าพีดีไปแล้วตัวนึง เข้าพีดีไปแล้ว
ป้าของหลัง
แล้วเมื่อกี้เหมือนจะไปดีเลยป่ะ
ใต้พีดีแม่งตอนแรกมีตัวนึงสเต็มสกัด
พี่ยิงให้ผม
ตายตัวตายตัว
ไอหลังบ้านไอเนี่ยตัวทีอ่ะรั้วไม้อ่ะ
มาแตกแล้ว
เก็บของผมอยู่
ตัวสีฟ้าใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันเก็บของ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใต้พีดีนะผมช่วยหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ห้องยาวห้องยาว
ไหนผมมาแล้ว หมดยัง
หมด
พี่
น่าจะหมด
รั้วนี่มาหน้ามาร์เก็ตวิ่งมาพี่
โง่เจอกูตั้งโล่สวนดิสัตว์
หน้ามาร์เก็ตวิ่งมาตัวนึง
จะลูกกูเจอกูตั้งโล่สวนในขยะ
เอามาเก็ตใหญ่มาเก็ตเล็ก
ตายหวยของผมไปหมดแล้ว
กูยิงไว้ตั้ง
มันมีพวกเก็บวีดอ่ะตัวเบาใหญ่วิ่งเข้ามาเก็ต
พี่โอ ก็ไม่บอกเพื่อนโอ้
โอ้ยกูอยู่คนเดียวกูไม่ไหวแล้วต้าจังหวะนั้นอ่ะ
ไม่ไหวแล้วตา จังหวะ
ทีเด็ดเขาอยู่แล้วลืม
เฮ้ย ตาก็พูดตาให้พี่ครูงี้เลย
ไปใต้พีดีผม
เซิร์ฟอะไรพี่โอ๊ค
ตายอีกหนึ่ง
พี่โอ๊คเซิร์ฟอะไร
ยีบิต
ห้าไหนอ่ะ
51พี่ไอมาดิ
เฮ้ยลิมิต10ก็มีนะ
อันนี้เข้าอันนี้เข้า
ปล่อยใต้
เขาเรียกว่าอะไรวะ
โคตรมัน
เราเต็มวะ
บินเครื่องบิน
10มีแค่10คน
เขาลงพี่แล้วเขาลงที่มี10
อันนี้ศพใครขอโล่นะ
เก็บเลยเก็บ
ถ้าจะลง10บอกนะ
ศพมันยิงกัน
โดนหมดครับโดนหมดครับ
ให้รอ10เดี๋ยว
รวมกันดิป่ะพี่น่าจะเคลียร์
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
หวยของกันระเบิดเกลี้ยงเลย
ไปรอลิมิตได้รอ
เอ้ยชื่อใครของพี่นุกเหรอ
User left your channel.
มันดิก็ไม่ทันเหรอ SLR
User joined your channel.
แตกหมดนี่
แตกหมด
ไม่มันมีตัวนี้มันมีตัว
มันต้องมีตัว
มันมีตัวนี้ใน market ใหญ่อะกระเป๋าใหญ่อะ
ตัวเดียวเองที่มันดิดไปอะ
ใช่ใช่
หวยของผมเอ็มไอไปหมดเลย
น่าจะอยู่กระเป๋าพี่โอ๊คอะ
กูยิงกูมันตายตรงนี้กูยังไม่เก็บเลยซิกนุกอะตรงนั้นอะ ถ้านั้นน่ะซิกนุกหน้าหายมากกว่าไออีกถูกไหมอะ
หายไปแล้วซิกอะ
ไอเกาะสามอะ ตัวนี้กูขอไปเล่นตำรวจ เอาตัวนั้นเก็บของกัน
ไม่มีอะไรเนี่ยว่ะพี่
ไปดิดเลย เล่น10ดีกว่าไป
ไปที่สปริงดีกว่าปะไปที่สปริง ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเวลาตายตายด้วยกัน
เฮ้ยชุดอยู่นู่น
มีเติมบ่อยโน้ต
เข้ามาเข้ามา
User left your channel. User was moved out of your channel.
ไอ้ใบวะ
เอาไงเล่นปะ
เติมไหน
อิ่มปะ
โอม
มาเรื่อยเลยเรื่อยเลย
ผมไปก่อนแล้วกันผมเล่นก่อนพี่ดีก็ได้พี่
นี่บีท่า
อ้าว
เดี๋ยวพวกผมกำลังเคลียร์ครับ จะหมดแล้วลองรอเลยก็ได้
เดินหนีวะ
เดี๋ยวเราเจอไม้ละ หน้าผมหน้าผม
โอ้พีดีเข้าเพียบเลย
มันดักมันดัก เฮ้ยนั่นชุดเดียวเลยว่ะ
ตายหมดเหรอ
ตายหมดแล้ว เฮ้ยน่าเบื่อ เล่นก่อนเลยพี่
อะไรกันโอ้พอมาเล่นด้วยก็หนี
เซิร์ฟรอเลยพี่
อยากขนของเลย เซิร์ฟบ้านมีอยู่แล้วเหรอวะพี่ไก่
มีใครเราเล่นกี่คนนะพี่
เออเล่นกี่คนวะเนี่ย ไม่ครบ โอ้ยเรา
ถ้าไม่ถึงห้าเรามาเล่น limit หนึ่งเลยพี่5-1อ่ะ
ไปดิห้านต่อก็ได้
เออไปห้าก็ได้งั้นนะไอ้แกโอก็ไม่อยู่
เอ็มไปอยู่บ้านแทงอ่ะ
โยกไปอ๋อ
อยู่ไปห้องล้าง
เออดีแล้ว
ลูกพี่พี่ไอเขาอะ
กดด้วย
โอ้ยวิ่งหนี ถ้าพี่โอ๊คมาช่วยผมยิงนะไว้ผมรอดแล้ว
ทำดีเดียว
โอ้ก้มแต่ดูดของ
ไม่เอารีบ
มาแทงแม่งเก็บของ
รีบวิ่งไปดิดอะ
ใครอยู่หน้าเมืองอะรอไหม
โอ้ยโคตรน่าเบื่อเลย ใจอิ่มใจอิ่มก็ไม่เคยอิ่ม
แล้วกูเป็นไรหลุดโอ้
เอา แล้วคือไง
หายอย่างเดียวนะต้า
อะไรนะ แฮกเหรอ
มีแฮกด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่ตัวเลข14ใช่ปะ
ก็หายแค่ปืนใช่ป่ะพี่นุก
ใช่
ที่ยังผมดม
งั้นรู้เรื่องแล้วแหละผม
ยิงยังคมดมเคอะไรเนี่ย
พี่นุกก็น่ารู้ใครเก็บพี่ <laughs> อ่ะแล้วพี่นุกตั้งไหน
เล่น market กันอะ
เซิร์ฟ limit
มันแทงอ่ะเยอะเลยมันเหมือนจัด
ใช่ อุ้ย market เต็มเลยโอม
พี่นุก
โอ้ยยังไม่มีหัว
ว่าไง
ด้วย
พี่นุกตั้งไหน
เมื่อกี้เหรอ
ไอ้นี่เดไอ้ซิกพี่อะ
รถนอนอะรถ
มันแทงอะมันน่าจะดีนะผมคิดว่ามันอิ่ม
ใช่ใช่
อ๋อผมเห็นละ ผมเห็นเขาเก็บ
ตัวไอ้โลนอะ
ไอ้กระเป๋าไอ้เนี่ยกระเป๋าสงกรานต์
ทำให้หน่อยได้ปะ
ใช่
ไอ้ไม่มี
อ๋อนั่นแหละพี่
ไอ้อื่นไม่หายหายแต่
เฮ้ยมันระเบิดระเบิดระเบิด
ไม่เซิร์ฟเต็มปล่อยใครลงไปอยู่คนหนึ่งวะ
เฮ้ยมันเก็บของอยู่
เออเขาลงแล้วเขาไปที่บิดจิบแล้วนะ
หลังบ้านหลังบ้าน
ระวังด้วย มันบอกแล้วว่าเรา
ผมตาย
เอ้า
ไม่
User was moved out of your channel.
มันไปไอ้นี่แล้วหน้าประตูแล้วโลไม้แล้วพี่โลไม้
ตัวไหนเลข3ป่ะ
เออ EY
เออให้ผมชุดเดียวแหละ
ใช่น่ะมันเวอร์เกินมันวิ่งออกมาปาดเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมันรู้ด้วยว่า
เออมันออกมาปาดผมเหมือนกันนะชุดเดียว
ใช่
พี่ไอแม่งร้องเหี้ยเลย
ออกมาปาดแบบ
เนี่ยมันรู้ไงว่าผมมาตรงนี้อ่ะดูดิมันปาระเบิดป่ะดิ เออมันรู้ได้ไงวะเนี่ยผมมากำแพงเขานะเนี่ยเขาวิ่งมาด้วย แล้วปามาแม่นด้วยนะพี่แบบ
มันรู้อ่ะ
ตัว
ส่งเลยพี่
EYE อะไร
มันยิงกำแพงก็เป็นเว้ยเหี้ยแสดงว่ามันล็อกแน่เลย
เออถ้ายิงกำแพงก็ล็อกก็ไม่น่ารอดหรอกนะ เพราะจังหวะถ้าหัวเราไม่ออกมันยิงกำแพง
ผมมาปุ๊บมันยิงล้อ
เออมันก็ยิงล้อกีที่ยิงเข้ามานะ ถ้าสมมติตัวหัวเราอยู่ในกำแพงอ่ะจะยิงไม่โดนหัวเราหรอก
11นี่คนเรามันเต็มแล้วน่ะต้าลงไม่ได้
ไม่เป็นไรพวกพี่ก็ลง ไปเล่น1-1ต่อ
User joined your channel. User was moved to your channel.
ไป10ก็ได้ไป10เลย นั่นน่ะ
มันโดนไว้พวกมันโดนเหมือนกันไว้
เนี่ยเขาว่าโปรแล้วมึงดูยศสิ
10ไหน11เหรอ
เออมันจะ11 แบบวิ่งออกมาปาดแบบไอ้เหี้ยยังไม่เห็นตัวเลยยิงรอแล้วไอ้เหี้ย
ไม่กำแพงไอ้เหี้ยมันเข้ากำแพงเนี่ย
ถ้ามันยิงหัวโดนกำแพงไอ้ว่าน่าจะไม่รอดแล้ว
ไอ้ว่าจะไม่ได้ ตบปากไอ้เหี้ย
คือไอ้อีเกต้า
พี่ไอไปดูลิมิต10ดิแคนอะไรวะ
ก็ไปดูดิกูอยู่เซิร์ฟนี้
กูอยู่เซิร์ฟ11รอเนี่ยพี่
กูลงมาแล้ว ลิมิต10อะ ดูก่อน
User left your channel.
เคนช้ากว่า
เจอเฮล
ใช่
ทั้งหาไอ้แกโอ๊ก
นะโม
กี่ตัว
เอาดิเอ็ม
นะโม1 2 3 4
ไอ้เหี้ยมันรู้ดีจัง
คมไป
ตายแล้วจะตายแล้ว
แล้วก็แคนแดง
User joined your channel.
มาตายลาศพมาแล้วน่ะ
แคนแดงไอ้เต่าแซด
User left your channel. Left your channel.
ตายตายไอ้ปูแตก
ตายปะไอ้ตัวนั้นปะ
ตายหมดไอ้เหี้ยหมดพี่เข้ามา
ไอ้ตัวนั้นปะ
ใช่ใช่หมดเลยหมดเลยไอ้ตัวเม็ดขาวเก็บเลยเก็บเลย
อยู่ไหนนะ
ตายแล้ว
หัว
ขอโลคืนเด้อแต่การนุ้ยกู
นี่ไงไอ้ไก่โดนเหรอ โอ้โหของดีๆ
เจอใครไอ้ข้างในมีตาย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 
ปะสวยโอม พอพี่นุ๊ก
ของโคตรเยอะเลยเก็บของไปดีกว่าวะ
พี่นุ๊กตายเอ้ยโอมหลังไอ้นี่มา
ตรงไหนตรงไหน
บ้านมา ตรงที่เรามา
ไก่กูช่วยอะไรมึงไม่ได้วะเดี๋ยวกูต้องรอเนี่ยไปยิง
User in your channel timed out.
อ๋อนุกเน็ตมันตัดตอนตี 3แน่เลยว่าแล้ว
เข้ามาแล้วโอมฝั่งไหน ฝั่งนู้นเจอเลยฝั่งนู้นเจอเลย ตายปะตายตาย
หมีลงมาแล้ว
ในบ้านเหรอวะ อ๋อโอมเดินอยู่นี่วะ
โอเคจะตายวะ
เก็บของฝั่งนี้ได้ป่ะเนี่ยมาเก็บเลย
แป๊บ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 โอมมันมีเหมือนตัวมาตัวยืนรอเลย
ชิด
ใช่ปะเออ เวลาพี่นุ๊กตายกูเก็บของก่อนแล้วกัน
มาแล้วมาแล้ว เอาไอ้แม่ไปเล่นปะ
ไม่โอมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย อุ้ยซิกมา
ซิกผมซิกผม
อ๋อเหรอ มันชิดเราแล้วว่าโอมดูฝั่งนี้ให้
โคตรอิ่มเลย
เออดี ไม่ทันหรอกถ้าดิดไม่ทันแน่นอน
มันมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเปลี่ยนแม็กอยู่
User entered your channel.
อีกตัวนึงกำลังเข้า
โอเคเดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้
จะตาย มันถอยกลับไปแล้ว โอ้ยแค่สองตัว
เยอะ
User joined your channel.
เอาไงตีไหนเนี่ย
ฝั่งนี้จะเข้าฝั่งนี้จะเข้า
ฝั่งนู้นไว้เล่นฝั่ง
โอเคโอเค ไว้ใจได้เลยฝั่งนี้ไว้ใจได้เลย ตายอีกหนึ่งตายหนึ่ง
สวยโอมฝั่งนู้นเฮ้ยโอมมันคิด
<laughs>
นี่แต่เราต้องรอเพื่อนไง
เฮ้ยโอมเข้าก่อนฝั่งซ้ายก็มา เดี๋ยวดูนี่ให้เจอ โหสองตัวโอม
ฝั่งซ้ายเขาแล้วฝั่งซ้ายเขาแล้ว
โอม
ลงมาลงมาลงมา เล่นได้
เออโอมดูให้หน่อยนะเดี๋ยวเล่นฝั่งนี้ให้ เกี่ยวอิ่มจัดเลย ผมดูฝั่งไหนให้หน่อยนะโอ้ยมันยิงกันเองว่ะ ถามมาเซิร์ฟไหน มึงก็ไปถามเพื่อนก็เลยกูยังกูเคลียร์กัน
มีท่าเลยพี่ถึงมีท่าของเยอะจัดเลยเยอะ
51
เก็บเลยเก็บเลย
อยู่51ตอนเนี้ย
51พี่
ไปใครวะ
User was moved out of your channel. User joined your channel. User joined your channel.
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
ไปลิมิต10ยังกันเดี๋ยวพี่ไอ้
ยัง
ได้ซ้ายมาชุดเต็ม ปล่อยปล่อยใหญ่ปล่อยใหญ่
เฮ้ยระเบิดกูจะตาย
เออมันโอ้โหเข้ามาเข้ามา เราไปทันไหมวะ
ออกมาออกมาเอ้ยเอ้ยเข้าเข้าเข้าระเบิดเต็มเลย ห่วย มังโลได้ปะ โอ้ไม่ได้โอมเดี๋ยวไอ้คิดให้แล้วกัน
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในบ้านแทง
อ๋อเฮียหน้าเมืองเอ้ยหน้าเมืองโดนรูดไอ้ไก่หน้าเมืองมันโดนรูดไป
เอ็ม16ลูกกัน
โอ้มันโอ้โหคุย ผมระวังหลังเข้า
โอ้ดูแม่งเล่นดิฮะโอ้ตายเลย
จะตายแล้ว
ตายหนึ่ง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 
ระเบิดเต็มเลย
ฮันนี่แตกแล้วฮันนี่แตกแล้ว
สวยสวยสวย ห่วยโอมตั้ง
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
โอมระเบิดโอม
ไอ้อู๋มึงไก่แล้วมาช่วยหลัง
ตายหนึ่งคนนึง
โอมไม่ได้ว่ะโอมเต็มเลย
ตั้งโลเราต้องออกไปซ้ายอ่ะตั้งโลเราออกไปซ้ายอ่ะ
ไปไปไม่ได้สายเต็มเลย
ไม่มียาเลยขอยาหน่อยดิ
ได้ได้โอ้โหผมเก็บ
ไม่ออกไปขวาออกไปขวาขวานั่นไม่น่ามี
ทำการเล่นลิมิต5อีก
โอ้ไม่ได้ว่ะโอมเฮียจะตายโอมออกขวาเลยโอม
ดึงผมมาแล้ว
มันอยู่ตรงไหน
ไงเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
Out of your channel. User left your channel.
ตาย
สวย
ซิกจะตายแล้วซิกจะตายแล้ว
มาดิเฮีย ข้างนอกบ้านมีนอกบ้านใครอะ
User joined your channel.
ซิกเหลือนัดเดียวช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดึงมาด้วย
ซิกดิ
User left your channel. User was moved out of your channel.
ชีวิตบ้านกูเหรอ
ตามไล่แม่งเลย
ซิกไปไหนวะ
User was moved out of your channel.
ฮะอย่าบอกว่าดีหนึ่งวีนะ
ไม่ได้ดิสหรอกน่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละเชื่อดิ เก็บโล่ก่อนผมไม่มีโล่ไอ้เหี้ย
ไม่มาวิ่งไปเกิน
มีไนท์โปรป่าวะ เหี้ยในบ้านไม่มี
ผมว่าใช่ว่ะดีหนึ่งวีแน่เลยว่ะ